มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทยช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งในพื้นที่อีสานใต้ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดรถยนต์บรรทุกน้ำพร้อมด้วยรถผลิตน้ำประปาสนามเคลื่อนที่ และน้ำดื่มบรรจุขวดกองบัญชาการกองทัพไทยดำเนินการแจกจ่ายน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในห้วงฤดูแล้ง เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น รวมถึงการดำเนินการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลในพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งซ้ำซาก เพื่อเป็นแหล่งน้ำต้นทุนในการผลิตน้ำประปาของชุมชน ให้พี่น้องประชาชนสามารถมีน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค เป็นการสนับสนุนกลุ่มงานแก้ไขปัญหาเร่งด่วนของชาติของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นไปตามพันธกิจด้านการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคง และการช่วยเหลือประชาชนของกองบัญชาการกองทัพไทย ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือนสำนักงานพัฒนาภาค ห้า และหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค ห้า ทุกหน่วย ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา